ลองจินตนาการตามผมครับ ว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสาร หนังสือ และสิ่งของสะสมมากมาย เสียงโทรศัพท์ดังรัวๆ อีเมลเด้งเข้ามาไม่หยุด นาฬิกาบอกเวลาไม่หยุดหมุน แต่คุณกลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่กับที่ ติดอยู่กับอดีตที่ไม่อาจเปลี่ยน และกังวลถึงอนาคตที่ไม่อาจคาดเดา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือเริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ วันนี้เสนอเรื่องทุกอย่างทิ้งมันไปให้หมด โดยนากาโนะโยชิฮิสะ นี่คือจุดที่หลายคนหยุดหายใจทางความคิด พวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จเกิดจากการยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองมี และวางแผนล่วงหน้าทุกอย่าง แต่เรื่องราวของนากาโนะโยชิฮิสะ อดีต ซี อี โอ Warehouse เทราดา ชี้ให้เห็นมุมมองที่ตรงกันข้าม เขาบอกว่าหากคุณอยากก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มศักยภาพ คุณต้องรู้จักทิ้งสิ่งที่ผูกมัดคุณไว้ การทิ้งนี้ไม่ได้หมายถึงความสูญเสีย แต่คือการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการทางใจ ลองคิดดูว่าความเกรงใจที่เรามีต่อผู้คนรอบข้าง บ่อยครั้งมันทำให้เราไม่กล้าพูดสิ่งที่ต้องการ หรือไม่กล้าลองสิ่งใหม่ หากคุณทิ้งความเกรงใจนี้ไป คุณจะกล้าแสดงออก กล้าเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น นอกจากนี้ นากาโนะยังแนะนำให้ทิ้งสิ่งที่อยากทำแต่ไม่เกิดประโยชน์ ทิ้งหนังสือที่อ่านแล้วและไม่ได้สร้างแรงผลักดันจริง ทิ้งระเบียบแบบแผนที่ไม่จำเป็น ทิ้งความภักดีต่อบริษัทที่ผูกมัดคุณ จนไม่กล้าก้าวหน้า นี่ฟังดูรุนแรง แต่ถ้าเรามองให้ลึก มันคือการทำให้ตัวเองเบา เมื่อตัวเบา ความเครียดและความกังวลลดลงอย่างน่าอัศจรรย์ และคุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆได้ชัดเจนขึ้น ลองนึกภาพคุณเดินบนสะพานไม้เก่า สายลมพัดแรง หมอกคลอหนา คุณถือกระเป๋าหนักเต็มไปด้วยสิ่งของเก่าๆ หากยังไม่ทิ้งมัน คุณคงก้าวไปไม่ได้ แต่เมื่อคุณเริ่มปลดกระเป๋า วางสิ่งของที่ไม่จำเป็นลง คุณจะเดินต่อได้อย่างมั่นคง สบายใจ และเห็นเส้นทางด้านหน้าอย่างชัดเจน นี่คือภาพของชีวิตที่นากานกต้องการให้เราเข้าใจ แน่นอนว่าการทิ้งบางสิ่งไม่ได้ง่าย คุณอาจกลัวสูญเสียความมั่นคง หรือคิดว่าอนาคตจะไม่แน่นอน แต่เรื่องราวของนากานกแสดงให้เห็นว่า เมื่อคุณกล้าปล่อยมือจากสิ่งที่ผูกมัด คุณไม่เพียงได้อิสระ แต่ยังมีโอกาสสร้างสิ่งใหม่ๆที่ใหญ่กว่าขึ้นมาในชีวิต ลองย้อนกลับมาที่ตัวคุณเอง คุณเคยเก็บความทรงจำหรือความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดไหม คุณเคยยึดติดกับงานหรือโอกาสที่หมดค่า หรือไม่ได้ให้คุณค่าที่แท้จริงหรือไม่ หากคุณไม่ทิ้งมัน วันนี้หรือปีหน้าอีกห้าปีข้างหน้า คุณจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งเหล่านั้น หลายครั้งผมเจอคนที่เก่งมาก แต่พังเพราะไม่ยอมปล่อยมือ พวกเขายังถือความผิดพลาดในอดีต ความคาดหวังของคนอื่น หรือแม้แต่ความเชื่อมั่นในสิ่งเดิมที่ทำให้ตัวเองติดอยู่ การเรียนรู้ที่จะทิ้งเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเปลี่ยนวิธีมองชีวิตจากการสะสมความกังวล มาเป็นการมองหาโอกาสและทางเลือกใหม่ ลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆ หากคุณถือสมุดจดที่เต็มไปด้วยบันทึกเก่าๆ บางครั้งมันทำให้คุณหายใจไม่สะดวก แต่ถ้าคุณเปิดสมุดหน้าใหม่ และเขียนบันทึกในแบบที่คุณอยากให้ชีวิตเป็น นั่นคือพลังของการทิ้งและเริ่มต้นใหม่ คุณสร้างพื้นที่ให้ความคิดสร้างสรรค์ ความกล้า และความสุขเติบโต ในทุกย่างก้าวของชีวิต ถ้าคุณรู้จักปล่อย สิ่งที่เหลืออยู่คือความเป็นปัจจุบัน คุณจะเริ่มสังเกตเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่รอบตัว การลงทุนที่เหมาะสม โอกาสทางธุรกิจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าจริง ๆ และสิ่งที่เติมเต็มชีวิตคุณแท้จริง ลองจินตนาการตามผมครับ ว่าคุณกำลังยืนอยู่กลางห้องที่เต็มไปด้วยสิ่งของเก่า หนังสือ เอกสาร อุปกรณ์ทำงาน และของสะสมจำนวนมาก ทุกอย่างเต็มจนแทบไม่มีที่หายใจ ทุกครั้งที่พยายามก้าวไปข้างหน้า คุณต้องผลักผ่านกองสิ่งของเหล่านั้น มันหนักอึ้งและกดดันคุณโดยไม่รู้ตัว คุณรู้สึกติดอยู่กับอดีต ยึดติดกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และหวาดกลัวอนาคตที่ยังไม่มาถึง
นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเปลี่ยนชีวิตของนากาโนะโยชิฮิสะ อดีต ซี อี โอ Warehouse Terada ชายที่รู้จักกันในวงการธุรกิจญี่ปุ่นว่าเป็นนักบริหารระดับตำนาน เขาเคยอยู่ในจุดที่เต็มไปด้วยความเครียดและพันธนาการทางใจเหมือนคุณ แต่สิ่งที่เขาเลือกทำคือการทิ้งทุกอย่าง ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อปลดปล่อยตัวเองให้มองเห็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ ช่วงแรกเริ่ม นากาโนะยึดติดกับความมั่นคง ทรัพย์สินที่สะสม ความภักดีต่อบริษัท และสิ่งที่คนรอบข้างคาดหวังจากเขา เขาพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้อง แต่กลับพบว่าตัวเองเหนื่อยล้าไม่มีความสุข และไม่เห็นทางข้างหน้า สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาอยู่ในสภาวะติดขัด ไม่สามารถตัดสินใจสิ่งใหม่ๆได้ ช่วงที่ท้อที่สุด เขารู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ ไม่ว่าจะก้าวไปทางไหนก็เต็มไปด้วยความกังวลและความคาดหวังของผู้อื่น เขาพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ จนลืมถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วเขาต้องการอะไร สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการยึดติดอดีตและความเคยชินทำให้ชีวิตติดขัด แม้จะมีความรู้และทักษะมากมาย ก็ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ และแล้วจุดเปลี่ยนเกิดขึ้น เมื่อเขาตัดสินใจปล่อย ทุกอย่างที่ผูกมัดและไม่จำเป็นออกจากชีวิต เขาเริ่มทิ้งความเกรงใจที่ทำให้ตัวเองไม่กล้าพูดความจริง ทิ้งความภักดีที่ทำให้ติดอยู่กับองค์กรที่ไม่ได้เติมเต็มเขา ทิ้งหนังสือ เอกสาร และระเบียบแบบแผนที่ล้าสมัย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สูญหายไป แต่กลายเป็นพื้นที่ว่างให้เขาได้หายใจ มองเห็นโลกอย่างชัดเจน และเห็นโอกาสใหม่ๆที่ซ่อนอยู่รอบตัว ช่วงเริ่มเห็นผล นากาโนะรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเป็นก้าวแรกสู่ความอิสระ เขามองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน มีเวลามากขึ้นสำหรับการสร้างสิ่งที่มีคุณค่า และเริ่มสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ชีวิตที่เคยตึงเครียดกลับมีพื้นที่ให้สร้างสรรค์และเติบโต การปล่อยมือจากสิ่งที่ผูกมัดจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการปลดล็อกศักยภาพตัวเอง บทเรียนสำคัญที่ได้จากเรื่องราวนี้คือ การรู้จักทิ้ง ไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่ไม่จำเป็น เพื่อให้สามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ หากคุณยังยึดติดกับอดีต ความคาดหวังของคนอื่นหรือความเคยชิน สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นอุปสรรคที่ฉุดรั้งคุณไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ลองนึกภาพตัวเองเช่นเดียวกับนากาโนะ ยืนอยู่กลางกองของเก่าๆที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความกลัว และความกังวล หากคุณเลือกที่จะปล่อย สิ่งที่เหลืออยู่คือความเป็นปัจจุบัน ความสามารถในการมองเห็นโอกาสใหม่ และความอิสระที่จะตัดสินใจโดยไม่ถูกพันธนาการ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความต่อเนื่อง คุณไม่สามารถปล่อยมือแล้วเห็นผลทันที แต่เมื่อทำต่อเนื่อง ความเบาในใจจะค่อยๆ ก่อตัว และทำให้คุณสามารถสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้จริง การทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็น คือก้าวแรกของการสร้างชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาส ความสุข และความสำเร็จ หากคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นแสงสว่าง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์เรื่องราวของคุณ รวมถึงติดตามช่องของเรา เพราะเรื่องราวต่อไปจะช่วยให้คุณเรียนรู้เทคนิคการปล่อย และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จอย่างแท้จริง จำไว้นะครับว่า ชีวิตนี้ยังไม่จบจนกว่าคุณจะยอมแพ้ และทุกสิ่งที่คุณปล่อยไป คือพื้นที่ว่างให้ชีวิตของคุณงอกงาม ก่อนจบคลิปนี้ ผมอยากชวนคุณลองนั่งเงียบๆ คิดถึงสิ่งที่ยังผูกมัดคุณอยู่ อะไรที่คุณยังเก็บไว้เพราะความเคยชิน ความกลัวหรือความเกรงใจ สิ่งเหล่านั้นอาจเป็นสิ่งเดียวที่ขัดขวางคุณไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ตอนนี้ลองจินตนาการว่าคุณปล่อยมันไปทั้งหมดจะเป็นอย่างไร คุณจะเบาขึ้น มองเห็นโลกกว้างขึ้น และพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ มากขึ้น ทั้งจะช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีปลดปล่อยตัวเอง และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จอย่างแท้จริง จำไว้นะครับว่า ชีวิตนี้ไม่ควรถูกผูกมัดด้วยอดีตหรือความกลัว แต่ควรเต็มไปด้วยความกล้าและการมองเห็นโอกาสในทุกวันครับ สุดท้าย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการค้นหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัว ก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุดหากผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้อีกในอนาคต รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเองสำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ